คุณผู้ชมครับการขายรถมือสองการขายรถติดสินเชื่อไฟแนนซ์สมัยก่อนเราคิดว่ามีแค่เต็นท์รถเราไปปุ๊บมันน่าจะจบสมัยนี้ครับไปขายกับเต็นท์รถก็ยังถูกโกงวันนี้จะมาแนะนำวิธีขายรถติดสัญญาเช่าซื้อไฟแนนซ์ยังไงไม่ให้ถูกหลอก สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจวันนี้นะครับอยู่กับผมรณรงค์แก้วเพชรและคุณปีนัทสุขยางสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไฟแนนซ์อีกแล้วไฟแนนซ์คนเช่าซื้อรถดาวรถขายดาวรถติดไฟแนนซ์เป็นคำถามเบอร์หนึ่ง
ใช่ครับ เบอร์หนึ่งมากๆ
ของออฟฟิศเลยไม่ว่าจะผ่านมากี่ปี
ไม่ว่าจะผ่านมากี่วัน ไม่มีวันไหนที่คนไทยมีปัญหาสินเชื่อไฟแนนซ์แล้วไม่ติดต่อหาทนายความ
365 วัน
มีมาทุกวัน
มีทุกวันนะครับ
วันละหลายคน <laughs> วันละหลายคนขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นจะมีกี่สิบคน
ครับ
เยอะจริงๆวันนี้ครับเราจะอธิบายกันหน่อย
เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้ไม่ดูสคริปต์เนี่ยอยู่ในหัวทนายรณรงค์อยู่แล้วมามีทุกรูปแบบเลยนะ
อันเนี้ยที่ต้องพูดเพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
คนเขาเอารถที่ติดสัญญาไปขายกระเปลี่ยนสัญญาแล้วไปโดนเต็นท์หลอกไปแจ้งความตำรวจสมุทรปราการ
ครับ
ไม่รับแจ้งความ
รอบแรกนะ
รอบแรกไม่รับแจ้งความรอบสอง
ไปปีน
ไปนัดกับเมียไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พอเมียมาถึงหน้าตล
ครับ
ผัว
เครียดเหรอ
เครียด
ทำไงอ่ะ
ขึ้นไปลานจอดรถเอารถไปจอด
ครับ
แล้วก็ มายืนตรงระเบียง
ยืนมองวิว
ยืนสักพักเอาขาออกมาห้อยตรงระเบียง
อยากรับลมหรือเปล่า
ชั้นห้า ชั้นห้า
ฮะชะโงกดูเมียที่อยู่ข้างล่างหรือเปล่า
ดูในคลิปมองจากพื้นขึ้นไปโห
โอ้แม่งสูงนะ
สูงแล้วไม่มีอะไรกั้นเลย
โอ้โห สูงแบบไม่มีอะไรกั้นด้วย
ไม่มีอะไรกั้นเลยแล้วก็มีเสียงนักข่าวอ้วนๆคนหนึ่งที่ผมรู้จักของช่องสาม
ครับ ครับ
พี่ หนูอยากคุยกับพี่หนูอยากทำข่าวให้พี่พี่คุยกับหนูก่อนพี่คุยกับหนูก่อน พี่คุยกับหนูก่อนหนูอยากทำข่าวให้พี่พี่เล่าให้หนูก่อนพี่เดือดร้อนอะไร เพื่
ก่อนโดด
อจะได้ไม่โดดไง พี่หนูรู้แล้วพี่คุยกับหนูก่อนว่าพี่เดือดร้อนเรื่องอะไรพยายามช่วยน้ำเสียงนี่คือพี่หนูทำข่าว หนูจะทำข่าวพี่พี่คุยกับหนูก่อน นี่เขาพยายามช่วย
พยายามบิ้ว
พยายามช่วย
อ๋อช่วยพยายามช่วยนะ
จนสุดท้ายเนี่ยไอ้ขาที่นั่งห้อยอยู่สองขา เข้ามาอยู่ข้างในขาหนึ่ง
ครับ
แล้วก็จังหวะหันไปคุยกับอีนักข่าวเลยแหละ ตำรวจล็อกเลย
เออเอาตกลงก็คือเครียดเครียดอยากจะโดดจริงๆเกิดเพราะว่าความเครียดไม่ได้จัดฉากนะ
คุณคิดง่ายๆคุณผู้ชมคุณมีรถอยู่1.2
เออ
ล้าน
ครับ
คุณเอาไปโดนหลอก
ขาย150,000
ขายไปได้เงินมา120,000
ได้มา120,000 130,000
เอาไปจ่ายค่างวดที่ค้างอยู่4 เดือน
ครับ
80,000
อืมหมดแล้ว
เหลือ
อ่า
40,000รถเขาเอาไปขายต่อเต็นท์เอาไปขายต่อ
กี่แสน
500,000
กำไรเท่าไหร่วะนะ
กำไร180,000ไอ้กำไร380,000
380,000โอ้กำไรเนาะเนาะ
เสร็จแล้ว
อืม
ไฟแนนซ์มันจะฟ้อง
ฟ้องเต็นท์
คนโดดตึก
เพราะว่า
ไม่ได้เปลี่ยนสัญญา
อ่า
ต้องรับภาระหนี้1.2 ล้าน
อืม
ไปแจ้งเข้าใจไหมครับอยู่ๆขับรถไปเอาไปขายเต็นท์นึกว่าจะจบ
อืม
กลายเป็นเต็นท์เอาไปขายโจร
อืม
กลายเป็นเต็นท์มิจฉาชีพ
เพราะว่าเต็นท์บอกว่า จะเอาไปผ่อนต่อ
จะเอาไปเปลี่ยนสัญญาเลย
เปลี่ยนสัญญาเลยผ่อนต่อ
ปรากฏไม่เปลี่ยนแล้วเอาไปขายราคาถูก
อืม
แล้วไปขอคืนก็คืนไม่ได้
โอ้ไม่ได้ อืม
ไปแจ้งความตำรวจไม่รับ
อ่า
โอ้โหอยู่ๆกลายเป็นหนี้1.2 ล้านคุณไม่ร้อนเหรอ
อืมคือเต็นท์เนี่ยหา ช่องโหว่จากการที่ตำรวจไม่รับแจ้งคดีพวกนี้เนี่ยมันรู้ข้อกฎหมายไอ้เต็นท์ชั่วเนี่ย
ใช่ เนี่ยมันรู้
แล้วมันได้กำไร380,000คือแค่จับแพะชนแกะอะตัวเองไม่ได้ใช้อะไรเลยอ่ะ
วันนั้นไปกองปราบ
ครับ
ตอนแรกนัดกัน20คัน
อ่า
ไม่ใช่20คนนะ
ครับ
20คัน
อืม
มาจริง70คัน
ครับ โอ้
ผู้เสียหายที่โดน
เยอะ เยอะมากนึกว่าเป็นม็อบเลยเมื่อเช้า
คุณ ลองคิดดูนะ รถคันหนึ่ง
อืม
มันกำเอาสมมุติเลยนะกำไร
ครับ
300,000 ต่อคัน
ครับ
ราคาเท่าไหร่ไม่รู้แหละแต่กำไร
อืม
300,000 ต่อคัน
ครับ
70คัน
โอ้กี่สิบล้านวะนะ
โอ้โห 20 กว่าล้านอะ
โอ้ มหาศาล
กำไรมันนะ
เออ
แต่กำไรที่ว่าคือมันเอาส่วนต่างที่ยังต้องรับผิดชอบเนี่ย
ครับ
ให้คนขายรถให้คนขายอย่างเราอะไปจ่ายไฟแนนซ์เองเลยนะ
อืม ก็ไปจ่ายเพราะไฟแนนซ์ไม่ได้ฟ้องอยู่แล้วรถก็ขายไปแล้วตัวเองก็ไม่ถูกดำเนินคดีโอ้โหกำไรคันหนึ่ง3-4
ถูกต้อง
แสนเนาะเนาะโอ้นี่ชี้ช่องรวยเลยเนี่ย
เออ ใช่
โอ้ไปทำกันนะ
มิจฉาชีพมันเก่งคุณปีนัทสมัยก่อนเนี่ยเราทำคลิปเตือนไปรอบหนึ่งใช่ไหมเราบอกเลยว่าใครทักมาขอซื้อดาวอย่าไปขาย
อืม ครับ อย่าไปขาย
เพราะมันจะเอารถไปขายต่อเลย
อืม
ตอนหลังเว้ยมิจฉาชีพมันดูคลิปทนายคู่ใจเว้ย
ครับ
มันปรับลุกใหม่
ปรับยังไง
ไม่ได้ซื้อดาวพี่หนูจะซื้อดาวพี่แล้วก็หนูจะเปลี่ยนสัญญาหนูมีหน้าร้าน
อืม อืมเชื่อถือได้
เชื่อถือได้
ครับมาติดต่อนะ
ทักเข้ามาเลย
อืม
คือเขาขายไงรู้ไหมเขาก็เอารถเขาไปโพสต์ในกลุ่มขายรถมือสองนี่แหละ
ครับ
ว่าใครจะซื้อ
อืม
มิจฉาชีพมันก็ทำงานง่ายเนาะอย่าง
ไปดูไปดักซุ่มโป่งอยู่
ไม่ได้ดักซุ่มอะไรหรอกทำงานที่ไหนก็ได้ รอเหยื่อโพสต์
<laughs> ไปดักอยู่นี่ไงดักอยู่ในกลุ่มไงใครโพสต์มาก็ทักไป
เผลอๆ มันเป็นแอดมินเปล่าวะ
อ่าฮะ
เป็นแอดมินเองเปล่า
ครับ
ทีนี้ พอดักปุ๊บซื้อมาปั๊บเสร็จงานเขาแล้ว
ครับ
ก็แค่นี้จริงๆ
อืม
ไม่ได้ซับซ้อนเลย
ครับ
แค่นี้เลย
อืม
แล้วพอเราเอาส่งกุญแจให้ส่งรถให้พร้อมกับมันก็ให้เงินเรามาก้อนหนึ่งไม่ได้เยอะ
อืม ครับครับ
มันก็รถเราไปขายเลย
อ่า
ไม่ได้ซับซ้อนเลย
โอ้โหอ้อยเข้าผักช้างนะ
แล้วยากที่จะคาย
มี มีจะมีเหรอที่จะมาจ่ายเงินคืนไม่มี
ถ้าจ่ายคืนก็โง่สิ
อืม อย่างนี้ ถ้า คดีนี้ไม่เป็นข่าวเนี่ยคิดว่าเต็นท์นี่จะลอยนวลไหม
ถ้าคดีนี้ไม่เป็นข่าว ผมต้องใช้คำนี้ มันก็คงยังขายมันก็คงยังซื้อรถลูกค้าต่ออ่ะ
ทำมาหากินแบบทุจริตอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ใช่ก็คงทำมาหารับประทานโดยมิจฉาชีพแบบเดิมๆถ้าวันนั้น โหนกระแสของกรรชัยอ่ะพี่หนุ่มไม่ตัดสินใจเปิดชื่อนะ
อืม อืม
มัวแต่กลัวแบบช่องอื่นไม่กลัวโดนฟ้อง
ครับ
ไม่ตัดสินใจเปิดชื่อนะเราจะไม่รู้เลยว่าผู้เสียหายมีมากกว่าที่เราเห็นด้วยตาอีก
ครับ ครับ
70 คันยังไม่หมดนะ
อืม ครับแล้วโดนกันทั่วประเทศเลย
มี อีสานมีภาคตะวันออกภาคตะวันตกมีภาคกลาง
ครับ อืม อืม
ที่แสดงตัวมานะ
ครับ
ทีนี้อ่ะก่อนจะปิดท้ายกัน ก่อนจะไปแนะนำว่าเราจะป้องกันตัวเองยังไงใครอยากสนับสนุนเสื้อของทนายคู่ใจนะ
อืม
ตัวละ 3,000 บาทสนับสนุนเข้ามาได้จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ
ครับก็สนับสนุนรายการนะครับแล้วก็เป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับเรานะครับในการเดินเรื่องอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าการพาผู้เสียหายไปนู่นไปนี่ควักเนื้อนะครับตอนนี้ นี่มีสินค้าดีก็มาเสนอถือว่าอย่าคิดว่าซื้อเสื้อครับคิดว่าทำบุญ
3,000 บาท
แล้วสนับสนุนรายการนะฮะ
ขออย่างเดียวซื้อไปแล้วอย่าเอาไปแบ่งกับคนอื่น
<laughs>
อย่างเดียวผมจะได้ไม่เดือดร้อนไปด้วย เดี๋ยวซื้อไปไปแบ่งกับหน่วยงานราชการเขาผมก็ต้องมานั่งแถลงข่าวว่าผมต้องไปขายเสื้อแล้ว
<laughs> อ่ะแล้วทีนี้จะป้องกันยังไงดีล่ะการ ขายดาวอะไรพวกนี้มันทำได้เหรอครับ
จริงๆเต็นท์รถเนี่ยผมเคยคิดว่านั่นคือ เซฟโซน นะ
อืม
จนกระทั่งผมมาเจอเคสที่จะไปปีนตึกตำรวจเนี่ย
ต้องแฮชแท็กเลยเต็นท์รถไม่ใช่ เซฟโซน
เต็นท์รถไม่ใช่ เซฟโซน อีกต่อไป
<laughs>
เต็นท์รถไอ้เต็นท์เนี่ยมันไปตัดสินใจเช่าเต็นท์เช่าคือ
อ่า อ่า
เจ้าของเต็นท์รถเนี่ยเขาจะมีเต็นท์ให้ผู้ค้าเนี่ยเช่าใช่ไหม
ครับ
มันก็ไปเช่า
อ่า
เสร็จปุ๊บมันก็เอาความว่ามันมีหน้าร้านเนี่ยแหละไปหลอกคน
อ่า ดูน่าเชื่อถือนะ
พอ เห็นว่าเป็นหน้าร้านมีเต็นท์ไม่ใช่อวตารมีตัวตนเขาก็เลยขายประเด็นอยู่ตรงนี้ฟังดีๆนะ
ครับ ครับ อืม
การซื้อขายที่จะไม่มีการโกงกัน
ครับ
คือคุณต้องปิดงวดรถวันนั้นเลย
ครับ
ปิดเสร็จแล้วคุณส่งรถให้เขาคุณส่งเล่มอะไรให้เขาเขาไปทำต่อเองได้
อืม อืม
เขาหาลูกค้ามาซื้อเขาก็ไปกู้สินเชื่อไฟแนนซ์ใหม่ เป็นสิทธิ์ของเขาตัวสัญญาในทะเบียนเล่มแต่ยังเป็นสมมุติว่าผมเป็นคนเช่าซื้อผมเป็นคนซื้อรถ
อืม ครับ อ่า อืม
พอเขาปิดสัญญากับเต็นท์แล้วเต็นท์เอารถไปเอาเล่มไปแต่ชื่อในเล่มเนี่ยยังเป็นชื่อผมอยู่พอมีลูกค้าเต็นท์มาซื้อค่อยเปลี่ยนจากชื่อผมเป็นชื่อลูกค้ารายใหม่
ครับ อืม คือสมมุติว่ารถ
อันนี้คือเต็นท์ที่ถูกกฎหมายนะ
คือรถล้านหนึ่งถ้าสัญญายังพอเหลือสัก600,000ก็ให้เขาจ่ายมาเท่าไหร่600,000เลยเต็ม
อ่ะ ก็ปิดเลย
ก็ปิดเลยให้คุณ
ปิดกับสินเชื่อกับไฟแนนซ์เลยแล้วก็คุณก็เอารถไปคุณก็เอาเล่มไปเอาสัญญาไปแล้วคุณก็ไปขาย
ให้เขาไปทำราคามือสองเอาเอง
คุณก็ไปขายของคุณเอง
ก็เหมือนเต็นท์ซื้อรถสต็อกสินค้าไว้แต่นี้ไม่ได้สต็อก
ใช่ ทีนี้เต็นท์เนี้ยมันอาศัยช่องว่างว่าผมขอเวลา2 เดือน
ครับ
ในการขายรถผมจะยังไม่ปิดนะ
อืม อืม
ผมจะยังไม่ปิดนะแต่ผมจะให้คุณเนี่ยเป็นค่าซื้อดาวไปก่อน
ครับ อืม
จำนวนหนึ่งซึ่งจะเกินกว่าที่มันเหลือ
ก็เดี๋ยวจะไปผ่อน
เดี๋ยวจะไปผ่อนด้วย
อืม
ปราก
การันตีให้
ฏถึงเวลามันไม่เปลี่ยนสัญญาแล้วมันขายรถเลย
อ่า
แค่นี้เลยครับ
ครับ
แล้วที่หนักกว่านั้นมันมีแนวคำตัดสินศาลฎีกาอยู่หลายคดี
อ่า ครับ
เล่าว่าคลิปนี้จะจบไหมเนี่ย
อ่ายาวๆไปเลยคนอยากดูอยู่แล้ว
เอาง่ายๆก่อน การตั้งต้นก่อนทำไมไปแจ้งความจากการถูกหลอกขายรถเนี่ยเขาถึงไม่รับแจ้ง
ครับ ทำไมครับ
ถ้าเราไปบอกเขาว่าผมเอารถไปขายแล้วโดนโกง
ครับ
รถติดไฟแนนซ์
อืม
เป็นผู้เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดยักยอกทรัพย์ของไฟแนนซ์ไปขาย
ครับ ก็ต้องเข้าใจก่อนว่า รถที่ยังผ่อนไม่หมดเนี่ยกรรมสิทธิ์เป็นของไฟแนนซ์
เป็นของไฟแนนซ์
นะครับ
มันจะมีข้อหนึ่งไปดูในสัญญาที่บ้านก็ได้ถ้าใครซื้อรถอยู่นะมันจะมีข้อหนึ่งเขียนไว้ชัดเลย
อืม ครับ
ห้ามจำหน่ายจ่ายโอนโดยเด็ดขาด
อ่า ครับผม
ถ้าคุณเอาไปขายคุณผิดสัญญานั่นคือยักยอกทรัพย์ไฟแนนซ์แต่
ครับ
มันจะมีข้อตกลงอันหนึ่ง
ยังไงครับ
ถ้าคุณต้องการที่จะขายรถเพื่อเปลี่ยนสัญญา อันนี้คุณสามารถทำได้ตามกฎหมาย
อ่า
ไม่ผิดสัญญากับไฟแนนซ์
ครับอืม
และมิจฉาชีพมันทำไง
ยังไงครับ
มันอาศัยอย่างหลัง
อืม
เข้ามาคุย
ครับ
สุดท้ายก็หลอกเราครับ
อืมนะ นี่ทีนี้ทำไมตำรวจไม่รับแจ้งความอ่ะ
ตำรวจเนี่ยพอเขาฟังว่าเราเอารถไฟแนนซ์ไปขาย
ครับ
เขาไม่ถามต่อเลยเพราะถือว่าเราเนี่ยเป็นคนยักยอกทรัพย์ไฟแนนซ์เป็นผู้กระทำความผิดไม่ใช่ผู้เสียหาย
อ่า อืม อ่า
ไปแจ้งไม่ได้
ครับ
ไม่มีอำนาจแจ้งความร้องทุกข์
ขี้เกียจทำหรือเปล่า
ไม่ใช่ มีแนวตัดสินฎีกาอยู่เพราะว่าถ้าเราจะเป็นผู้เสียหายเราจะต้องบริสุทธิ์จริงๆ
อืม ครับ ครับ
แต่
อืม
ถ้าเราไปคุยกับร้อยเวรใหม่
อ่าเปลี่ยนวิธีการใหม่เปลี่ยนวิธีพูดใหม่
พี่ รถคันเดิมเต็นท์ที่เดิมแค่พูดอีกแบบหนึ่ง
อ่า พูดว่าอะไร
พี่ครับผมถูกหลอกขายดาวแบบเปลี่ยนสัญญาเต็นท์บอกว่าจะเปลี่ยนสัญญาให้ผมผมเลยขายให้เขาปรากฏเขาเอาไปขายต่อเลยไม่เปลี่ยนสัญญาให้ผมขอดำเนินคดีฐานฉ้อโกงหน่อยครับ
อืม อืม
อ๋อโดนหลอกเหรอเอาสิมาสิมาสิ
อ่า
เดี๋ยวออก หนังสือเรียกนักเอกสารจากไฟแนนซ์ให้เดี๋ยวรับแจ้งให้เลย
อืมแต่ต้องได้ข้อเท็จจริงอย่างนี้
ต้องได้อย่างนี้ว่าคุณเอาไปขายเพื่อเปลี่ยนสัญญา
ครับ
แล้วคุณโดนหลอก
อ
ถ้าคุณพูดืแค่ว่าคุณขาย
ม
ไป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 เดี๋ยวโดนจับไปไป
ไม่ได้เจตนาเอารถไปขายเต็มราคาเพื่อเอาเงินมาใช้เอง
ไม่ได้เอาไปจำนำไม่ได้เอาไปขายขาด
อืม ครับ
เอาไปขายเพื่อเปลี่ยนสัญญาแต่โดนหลอกตรงนี้
อ่า อืมซึ่งมีแนวคำตัดสินฎีกาบอกว่าถือว่าเป็นผู้เสียหายนะ
นี่แหละครับ ถือเป็นผู้เสียหาย
ฐานฉ้อโกงส่วนเรื่องที่ว่าไปยักยอกของไฟแนนซ์มาเป็นเรื่องระหว่างตัว คนขายกับทางไฟแนนซ์ต้องไปว่ากันอีกทีหนึ่ง
ถูกต้องแต่ถ้าเกิดว่าฟังข้อเท็จจริงได้ว่าเป็นการเอาไปขายเพื่อเปลี่ยนสัญญาก็ไม่ผิดฐานยักยอกนะเพราะถือว่าขาดเจตนาเบียดบังโดยทุจริต
นะ น่าครับ แต่เอาจริงๆคือถ้าผ่อนไม่ไหวก็คืนไฟแนนซ์เถอะ ใช่ไหม
สัญญาโอ้โหมันจะยาวไปดิ มันมีวิธีการให้จ่ายไฟแนนซ์ถูกเดี๋ยวคลิปหลังๆถ้ามีประเด็นหรือถ้าใครอยากรู้จริงๆคอมเมนต์เข้ามาด้านล่าง
<laughs> ครับ หรือไปย้อนดูคลิปเก่าๆ
ถ้าใครอยากจะดูไว้ไปดูคลิปเก่าๆแล้วถ้าใครอยากให้ทำคลิป
<laughs> ใหม่ๆ
พูดอีกรอบนึงคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างแชร์ออกไปเยอะๆเดี๋ยวจะมาอธิบายว่า
เดี๋ยว
ขายรถติดไฟแนนซ์ยังไงให้ได้กำไรและไม่ขาดทุน
ครับผม
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ